เอาพี่น้องผมครับสวัสดีครับกับลาบขอนสีแจ้งเนาะพี่น้องเนาะเฮาต้องใส่คำว่าลาบขอนสีแจ้ง กับบ่าวโพไส้พี่น้องผม สีนงามๆไปลักขาวอยู่แถวหน้าผู้ใดก็บ่ฮู้พี่น้อง อืมขาปันพูดแบ่งกันได้มากก็มาเป็น
แถวนี้ละ
เพีย งามๆเลียดแดงๆแล้วก็ ผักล่างแล้วเนาะครับเนาะ
ล้างแล้ว
อ่าล่างแล้วเอาเอาเลยครับ ส่งเลย บ่เห็นตอนซอยก็บ่เป็นหยังครับมันจังบ่ดูโหดร้ายท่ารุ่นเนาะพี่น้องเนาะ คนดีๆกับน้ำลาบสูตรบ้ามีให้เบิ่งตอนที่ ฟิวมันที่บ่อ่าบ่ทันคนเด้อ เนี่ยมาผสมอยู่นี่เดี๋ยวสิใส่สดๆให้เบิ่งนี่ นี่ เป็นของแท้เดี๋ยวบ้ามีขออนุญาตใส่แก้วเด้อไอ้ใส่ขี้เพียอย่าฟ้าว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  เฮาต้องให้พี่น้องเห็นว่า สูตรสูตรของเฮานี่มันมีจริง อันนี้ให้เบิดเลยบาดนี้ สุดจัดประหลัดบอกว่าเขียวว่าพี่น้อง
เขียวลืม
ฟิวความรู้สึกนี่คล้ายๆว่ามาจากดากงัวสดๆเลยเนาะ
มันไปเอาอยู่สนามฟุตบอลมาเนาะ
เว้าไปทัวร์เด้อครับเด้อลวกลงไปพี่น้องบาดนี่นี่
นี่นะ
ครับได้เบิดแล้วครับผม บ่ต้องใส่เลียดเป็นอย่างละเป็นน้ำปรุงสำเร็จครับเดี๋ยวสิหาอ่าสปอนเซอร์หรือว่านายทุนมาร่วมลงทุนนี่สิเฮ็ดกระแสเรียกร้องบุ้ยโพใส่ มันสิกินได้บ่ว่าคือกินแห้ง
มา
คือมาจากดากมันก็คักดี
ด่ากันครับ
เอาซอยซอยผักเลยครับ ว่าครับเฮาเฮาได้แล้วบ่ฮู้ว่าอยู่นี่มีแต่ว่ามันก็ตามหลักมันก็ต้องสูตรของบ่าวมีอยู่แล้วล่ะผสมมาให้มันเข้ากัน เขาเอิ้นว่าลาบก่อนสิแจ้งเนาะครับเนาะโอ้ยของมักเก้ของตามหลักเก้ของเรากัดทงเลียดดูดตัว อืมเราเสียดคือหวานเย็น
<laughs> ถุงเกียร์ก็เปิดเตะกัดพวดละติ
อืมคันเฮาขอทายบ่ได้เด้ว่าซั่นให้ดูดเบิดซะก่อนแล้วว่า
อืม <laughs>
ฉายาจอมดูดเลียดว่าซั่นพี่น้อง อ่ะซอยผักซอยหญ้าดีๆบักเขียบักพริกมี เขียคืนพร้อม ปาดโธ่พี่น้องผม อืม อืม ไป ผู้ใดมากก็มากินน้ำกันอยู่กลางบ้านเด้อครับเด้อให้บ่าวโพใส่ลาบสู้กินแซ่บๆพี่น้องผม กับลาบงัวกลางบ้านบรรยากาศแบบนี้หาบ่ได้ตีหาพี่น้องผมได้สินน้ำพอก่อนท่องแล้ว กับบ่ได้สิมาบ้านมีก็บอกพี่กัดเลยศาลากลางบ้านมันไผทางนี้ไปอ่าบ้านหนองบอบ้านหนองเป็ดป้าติ๋วยโสธร ไปทางนี้ก็ร้านลาบแม่น้อยร้านลาบเจ้น้อย เจ้าของร้านลาบที่เพชรที่สุดในโลกครับสวัสดีครับพี่น้องผม ควรสิแจ้งบรรยากาศดีๆแนวนี้ มากินก้อยเด็กน้ำกันพี่น้องก็ถือว่าเด็กได้อยู่ดอกเนาะเจ้โขงถือว่าเด็กได้บ่นี่ ถือว่าเด็กได้เนาะพี่น้องเนาะอืม อ่ะ กินกันมันค่านี่แหละพี่น้องกลางร้านค้านี่แหละเรายาปลาปิ้งมันจังหาง่ายว่าสันโพใส่ว่า อืม
อย่าวางอย่าวาง
อืม
ไฟก็ว่าปิดดี
มีบ่วงบ่ โอ้นี่เดี๋ยวบ่วง อืม เออแค่ แค่เพียงัวขี้เพียงัวนี่ก็ร้อยแล้วพี่น้อง
อืม
นี่เขาเอิ้นคันอีกภาษาหนึ่งหลายๆช่องเขาสิว่า
อร่อย
งัวน้อยตกตม
อ่ะ
แม่นเกียขี้ตมเนี่ยเบื้องสีเกียขี้ตมเขาครัวหลายๆเด้พวกใส่เครื่องต้องหลายต้องเทิงเนี่ย
อืม
อืม ขอซีมเบิ่งนี่ก่อน
ชิมดู รสชาติน่าเนี่ย
น้ำลาบตะเกาบ่เห็นให้ผิดหวังแล้วพี่น้องผม มันก็มาเต็มโพด คือยังไปดมเอาอยู่ดากมันนี่เอามาลอง โอ้ เด็กผมมาลอง ก็อยากให้ลองเอาแบบ ดุเด็ดเผ็ดแซ่บขมปิ๊ด เพี้ยมาเต็ม โคตรแซ่บอ่ะพี่น้องแซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้วบอกเลยว่า เฮ็ดขายขวดละสามหมื่นก็ได้ขายที่คิดว่าว่า คันมันสิแซ่บปานนี้
แซ่บแล้วนั่นวะ
อืม
แซ่บแล้วเดี๋ยวสิเอาผักลง
อืมเอาลงเลย
เฮ็ดมาฝากขายแน่
อืม
ขาย ขายให้
เดี๋ยวจัดให้คุณแม่คุณแม่มาซิมเบิ้ง มาซิมเบิ้ง
ทีมหยังทีมลาบ
นี่ ซิมตอนว่าท่านอันตอนตอนว่าท่านใส่เลียดนี่ไหม อืมเดี๋ยวคนผักให้เอา อืม
เดี๋ยวเด้อนาเล็กเอ้ย ซิมลาบกัน
เอา
อ๋ออ๋อเดี๋ยวตักเอง
อืมอืมเดี๋ยวตักเอง
จ้า
เอา
ตักคือไง
ยิงกับนี้ไงละ
โอ้ยเนาะ
อืมมันละครับปานนั่นละอืมเอา อืม จับไป เป็นยังไงครับ กินแล้วหันหน้าหนีไวๆพี่น้อง เอาใส่เลือด ไปคุณแม่เป็นยังไง ผม ปานนี้แล้ว อืมคนคนคน อืม ร้อยขี้เปียร้อยเลียดพี่น้องผม อืมใส่ลงไปนั่นละมาคุณพ่อ อืม ลาบงามกันทีมงานครับทีมงาน อืม
ชิมกัน
จัดไป อืม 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 เอา อืม โอเคป่ะใส่ได้เนาะ บอกแล้ว น้ำลาบสูตรนี่พี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วง เอาไปหารอปลาไหลแน่เหรออัน เลียดกับไอ้เออขี้เพียไหม ไปยืมของเขาแล้วมาเจ๊โค้งเดียวของเขามาบ่นี่ บ่ นี่ละเอาดึกมันค่ายเสียงนี่ละพี่น้อง มา เจ๊โค้งถ้วยแบ้งเอาไหมเจ๊โค้ง เอาถ้วยมาแบ่งเอาคุณแม่ มา
โคตรเห็ด
เอาบ่เอาบ่
ว่าเอาละ
ลาบบ่เอาบ่
เอาหน่อยๆ มัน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 ขม
โอ้มันก็ต้องยังสี่แหละครับกินขมขม
เอาหม้อไม่ตุ่มมา แกงใส่ปลา กินแกงปลา
บ่เอานี่คุณแม่ ครับ เจ๊คงมาเอา เอาจานมา พวกไส้ลงนี่มันเป็นเงียนรวดเด้
เยี่ยมกัน
โอ้ยเหลียหนีบ่อิ่มจะไปใส่ได้ เอาถ้วยมาตักเอา หลาย ไปเมียนมาลูกพี่ เอาถ้วยมาตักเอาถ้วยมาตักเอาเสียคนนี้ นั่งจังสี่คัน คันแพงกล้องไปทางร้านค้าพี่น้อง ไปเปียงมาหรอบ่ อืม อืมไป ไปแพ้ว่าไม่ใช่ร้านค้ากันเห็นอ่า ของผิดกฎหมาย บอกดูได้เมาเขาก็บ่สามารถที่ท่ายได้ ก็เลยจำเป็นต้องแพงความมังสิ อยากลง อืมเพียถุงนี่แม่ผู้ใส่ยาผาดผู้ใส่
หืม อย่าว่า
เป็นตอนเฟียงเป็นตอนเฟียงอยู่ว่ะ
คนเห็ด ว่าคดี
พวกเห็ดคุณแม่พวกเห็ดคุณแม่แต่ฮะ
เออใช่ใช่
อืม ไป
กที่เขาเอามาไว้ข้างเนี่ยจังจังตา
ต้องค่ะ
เฮ็ด
อืม แบบ
เอาเอา ลาบลาบ
อืมเอาแซ่บคุยคุยแซ่บสดสดพี่น้องผม จัดไป อืม
แกงปลา
เฮียบ่เนาะสุดจัดประหลัดบอกดูเดือดมากคุณพ่อ อืม
จัดเด้อ
ครับผมกินเด็กๆแนวนี้แหละครับก่อนที่แจ้งยังสี่ละซีนมันยังสด กินตอนมันเต้นอยู่ ครับกินตอนมันเต้นอยู่ครับตอนบ่เต้นบ่แซ่บ
ซื้อน้ำบัก ซื้อน้ำบักดุงอะจังแสบขาดแหน่เนาะ
ฮะ
ผมว่าล่ะมีบีใส่บ่ล่ะ
ลองเบิ่งครับเดี๋ยวก็ฮู้ปากบิดลาวอ้าว
บ่บ่บ่ว่าท่านเอาดอก
ปากติดแล้วปากปากบิดเหล่าอ้าว
ผมผมยังย่างเด้า
เอากะสิขึ้นได้ยืนลา เออมันไปแล้วมันจะสิมาได้คือเก่าล่ะ
มันอยู่ลาบงัว ผู้ใดบ้ามีบ่ฮู้หรอกคันตายก็คือเฮาถือว่าเฮาเอิ้นเลยเป็นเพื่อนร่วมโลก เออมันกินลาบงัว เพิ่นสิมาบ่มาอยู่เรื่องนึง ลองมันเกี้ยคืนกันเกี้ยคืนบ่พอใส่เนี่ยมีน้ำแสดงมันเกี้ยคืนเนาะ
เกิดขึ้น
มันมีน้ำพี่น้อง
มีน้ำบ่มีเพื่อนๆเรา
เหนียววันยำความกระด้ง นะ ลาบงัว
เอาเปลวมาแต่ใส่แต่เศร้าเด้อ
โอ้ยลาขาวย่อมทงกับลาบงัว งัวไผบ่ฮู้
โว้ย
ฮู้แต่ว่าคันมันลาบได้เอาเลย
เอาตัวถือนี่มาหยังวะ
รับคำสั่งมาจากเจ้โขงความ
บ่ถามมีจ้ะเดี๋ยวมาแต่ใส่จ้ะคือมันจะแซ่บแต่กินน้ำแน่
มาเหรอ
สุดยอด ว่าละเงิน
อืมๆก่อนเนาะ
กินลาบว่าบ่แซ่บกัน ไปทางเพิ่นแหละ
ป่วยในแล้ว
นี่แสระบบมือคือบ่มาจวดจังหน่อย
ไปเตะเอา
โอ้มันบ่สิแซ่บ
โอ้โหไปเตะ
นี่
ได้ เอาแนวมาจวดตัวจังหน่อย
บอกใจยอดถ้าไปเตะมันอยู่สูงเอาว่าได้
เยี่ยมตัวนำโอ้ยพักกันนี่ก็สุดยอดแล้วตัว
เออเขาเริ่มเอกลักษณ์ครับจ้ะ
ใบอะที่เลยนี่นั่น
อืม
แนวมัน
ใบต้นหมา
พักอีเลิศ
ลาบต้นมาก็สิอึดบ่
อืม
บ่พักอีเลิศ
ใบต้นหมาพวกใส่
เข้ากัน
เห็นแล้ว
ยอดงาม
ห้ามไปหาพักประจำตัวอวยอายอวยอายไปแล้ว
ไปบักเที่ยงนี่ก็ดีเบิ่นตัวยอดบักเที่ยง
อยู่เฮียนแหงหลายพักนี้เลย ว่าต้องว่าทำความสะอาดต้องไปตัดแล้วก็เกิดมาใหม่
คือใส่ขี้เพี้ยหลายแห้งพี่น้องมันก็เลยกลายเป็น ขี้เพี้ยมันลอยมามันตกตมแห้ง <laughs> โอ้ยเรากิน อืมว้าว คือ ขอบคุณคุณแม่ เจ้หรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเรื่องที่สนับสนุน ช่องเฮารายการเฮาด้วยดีเสมอมาพี่น้องชาวบ้านเอาตำบลไผ่นี่ล่ะไป ตำบลอื่นก็ดีตำบลไผ่ก็ดี น่าฮักทุกท่านพี่น้องบ่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณ ย่าคุณยายคุณพี่คุณน้องทุกคนคุณอ่า ทุกคนน่ารักทุกคนพี่น้อง เอฟ ซี บาวมีนี่ สวยงาม หาอีหยังว่าของดีอีหยังของมัน เราบอกแล้วว่าเชี่ยต้นหมา
เอกลักษณ์นะ
นี่น่ะ เขาภาษาไทยเขาเอิ้นอีหยังบ้ามีบ่หัวแต่พวกไทยมากินกับลาบก็งงคือกัน เนี่ย บ้านมาอยู่เชี่ยต้นหมาเด้
นี่ถามคนไทย คนไทยนั่งอยู่
แม่นบ่อ่า
นั่นพระเอก อันนั้นเชี่ยต้นมาอันภาษาไทยเธอเนี่ย
นั่น
ตูดอดอก
โอ้ภาษาไทยเกินต้นหมาคือกัน ภาษาไทยเกินต้นหมาคือกันว่าท่าน
นะว่ามันตูดอดอกเหรอ
กันย้อนเขาเอิ้นเชี่ยต้นหมาเด้อ ยำเข้าไปก็เรียกออกหนังตัวเรือคือจะไปดมจีหมานี่พี่น้อง
ฮะ บ้านอันใส่ขนมหมกอันสุกแล้ว
เออมันใส่ขนมหมกก็แซ่บแต่ว่า
กินกับลาบปลาตองมันจะสิ
แม่นอยู่กับก้อยปลา
ความว่าหากต้นมานี่มันสิเป็นยา
ยัดเข้าไปทางปากคือจังหมามาตดอยู่หน้าใส่ใส่หน้าเฮานี่แหม อืม
เป็นยาตัวยาท้อง
อืม
ยาท้องยาใส่
อืม
โบราณว่าจังซั่น
อืม
แต่ว่าไปตามเพิ่นว่า
อืม
น่าเอาของมาใส่
มันตัวสิแกงปลาเราไปส่งกินดอก
เอ๊ะ
อันนั้นไปส่งกับว่าไตเหี่ยนน่ะเดี๋ยวเราไปส่งส้มส่งเด้อ
โอ้ยเขาแต่เขาว่าน้อไม่เน่าตอนละคุณแม่เขามันบ่สม
ว่าฟังเอียน
กินแล้วมึงไปคั่วปลาส่ง
อันฟังอีโขงนั่น
เฮ็ดให้เพิ่นแน่ล่ะพ่อไต
ฮะ
ฟังอีโขงมันว่าเราไปส่งมันจืดแต่ว่าอันตาใจเฮ็ดสิเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวมากเลย กินแล้วก็ปุ๊กเลยเลยซื้อว่ามันเปรี้ยว คนมันเฮ็ดบ่คือกันเด้อเนาะไม่ส่ง ผู้ละคนเฮ็ดแล้วก็เน่าก็มี
เออแล้วคนเฮ็ดนี่ดำเปื้อๆซื่อๆบ่คันบ่อยากมันดำเอาข้าวสารใส่
เน่าไม่ส่ง เออ เออ เอาจานใส่
แม่นม่วนตัวใหญ่กับพ่อเด้อเนาะ
อืม
อืมแจงเบิดกันแก่
ปลาดุกสองตัวก็บ่พอ
นี่บ่เบิดกระแจก
กินหลายหลาย กินหลายหลายเห็นเมื่อนั้นไปย่างน้ำยายแซวไอ้แซวมากว่าละ
จังน้อยก็อั่นควนทวนๆมาดอก
อืมย่างขายอยู่หน้าบ้านก่อน
อืม
บ่าวครับอยู่มาเรื่อยๆหน้าฮักเนี่ยคุณคุณแม่ที่ย่างปลาหน้าฮักเหรอ
อืม ได้อยู่อั่นหน้าปากซอยเราก็ห้วย เป็นสิบแล้วเดียว
โอ้ยลืมกันว่า
หยัง
ในอันมา ลืมเอิ้นไอรอนเจ้าของ ในอันมากิน
กินลาบ
ลาบเนี่ยก็บ้ามีแซ่บๆเดี๋ยวจะไปหาอันจากมือนะครับเด้อจำไว้เลย
อัน บ้านอะไร
ขอบคุณครับพี่น้องว่ากันกินหนา
ฮะ อันนั้น ไอ้อิหยังอันนมเขียงงัวไหม
อืมเว้ย
เอ็ดเออว่าเอ็ด
หัวบ้าเบียด
เออนั่นละ
อืมเดี๋ยวกินก็บ้าเบียดไป เดี๋ยวบักลายพี่น้องร้อยเลียดลางงางเลย
ขนาดกูว่าไหนจะชอบ
อืมอ่ะเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกไลค์ทุกท่านทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือก็พี่น้องผมเจียวเจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองทางแอบแดงคันแอบฟ้ากับบุญมีซิตี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับบ่ว่าที่เป็นบ้าโพดไส้บ่ว่าที่เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการบ่ว่าที่เป็นคุณแม่คุณพี่คุณคุณใดใดใด
สารพัดคุณ
มาครับอ้ายมากินลาบงัว
แล้วบ่ได้ยินดอก
บ้ามีเป็นคนคุกที่ผู้ใดไกลไปไกลมากก็ต้องเอิ่นบ่เอิ่นก็เสียมารยาทเนาะครับอีกในหนึ่งเขาก็ว่าเป็นบ้า ก็ต้องยอมรับเอา ขอบคุณครับสวัสดีครับ